นี่ครับ
วิดีโอนี้อาจมีคำที่ไม่สุภาพ โปรดใช้จักรยานในการรับชม
สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาเทสเป็นเหยื่อหัวตาลนะครับผม กับตัวแต่งที่มั่วเอานะครับผม เปิดกล้องมาก็เอาเลยครับผม มาลุ้นกันครับผม ว่าจะเป็นปลาอะไรนะฮะ
โอ้ เอาอยู่ เพียน
ตกเบ็ด
ก็สรุปเป็นตะเพียนนะครับผม
ไปอยู่ใกล้
เพียนครับผมเพียน
ก็ เป็นตะเพียนสายแว้นนะครับผม
สายแว้น ตกจะตกอยู่ทางฝั่งนี่แหละยืนตกอยู่ฝั่ง ใครจะไปลงน้ำ
วัด เฮ้ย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 เอาแล้วปัดเลย
<laughs>
ดึงจนตั้นโป่งไปนั่นนะ
ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับผม
สวิงเนี่ย เดี๋ยว กูเห็นดึงคันคือยิงดึงอย่างแรงเลย
เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับนะก็พอดีช่วงนี้ตากฝนบ่อยนะครับผม
ลูกยักษ์หนึ่งหน่อยหญิงยักษ์เลย ไม่ให้กูตักนี่กูตักเอาเลิกเอาใช้กันเลย เดี๋ยวหน่อยหญิงยักษ์ นี่เนี่ย ตัวเท่า3 นิ้วสวิงตักเลย กูได้หน่อยกินแรงๆหน่อย เอา
ยกสวิงเลย
ก็เป็นแต้มที่2นะครับผมหลังจากเปิดกล้องนะครับผม
ไปเรื่อย
มึงเปิดอะไรยังนี่
เปิดอยู่
นี่ครับ ใช่รู้ เดินไปดู มาแล้วเริ่มมาแล้ว ไหนหลบวางเหยื่อ ตัวนี้นี่เลย
ต้องบอกก่อนนะครับนะ ผมไม่ใช่เซียนนะครับผมก็แค่นักตกปลามือสมัครเล่นนะครับผม เบ็ดก็เพิ่งซื้อนะครับผม
เฮ้ย รุดเด็กหาเอ้ยรุดเด็กกินรุดปากเลย
ก็ อันนี้ขนาดวันทำงานนะเนอะคนก็ยัง ถือว่าเยอะอยู่แหละ แทบจะหาหนาวางมีเงินเลยเนอะ ดูไฟ อันนี้ ต้นดูต้นแรกเนาะต้นดูซอย2จะกระถ่ายอะไรมืดตึ๊บเลยข้างบน <laughs> ก็ยังไงก็ฝากนะกดติดตามด้วยนะครับผมกับช่องอีสานไทยเด้งนะครับผมช่อง อีสานไทยโคราชครับผม โคราชบ้านเองครับผม
มันทำเต็ม วันเสร็จก็อยู่ เป็นอะไรแบบนี้
เดี๋ยวมาติดตามลุ้นกันนะครับนะวันนี้จะมีกี่ตัวกี่แต้มนะครับผม ก็มาลุ้นกันครับผมคืนนี้จะเจอไหมครับนางฟ้า หรือว่าจะเจอแต่ซาตานนะครับผม แว่นเด็กแว่น
สายมัน
ใช้เด็กแว่นไหนมาโชว์ใกล้ๆดิ นี่ครับหน่อยวิ่งยักษ์ <laughs> เดี๋ยวมาดูเทียบ หน่อยกับฝ่ามืออยู่ดู
นานๆที่ได้ครับ
4 นิ้ว
วัดหลายรอบแล้ว
<laughs> วัดเบ้ามันหลายที่เลย
อ๋อ
ช่วงนี้น้ำก็ขึ้นค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผมฝนตกเกือบทุกวันนะครับผม ก็ หมายก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมเพราะว่าน้าๆนักตกปลาช่วงนี้ก็ถือว่า ตกปลากันเยอะนะครับผม
อย่ารุดไปเลย <laughs> มันเพี้ยนมาหลายที่นะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่ารุดอีก
ไม่รู้ครับน้อง แต่ผมรอเลย
รอมาหลายไม้นะครับนี่ <laughs> ไม่รู้ดอกเบ็ด2 ตัวกับติด2ตัว
กินท่าไหนไม่รู้
เฮ้ยถ้ามันกินดีเลย รู้ว่ามันเกาะกันเนาะ
อยู่
ปลาจะเข้าเป็นชุดนะครับผม
กินเบ็ดตรงไหนวะกินสองเบ็ด
กินเนี่ยมีติดต่อกันแล้วครับ2 ไม้ 3 ไม้ วัดให้ทันแล้วกันครับผม
เอาคันนั้นรู้ไหม
เดี๋ยว อันน้ำเต้นเด้แบบนี้เต้นนานเหรอ
คือไอ้คันเหยื่อนี่
ก็ยังไงก็ฝากเรื่องขยะด้วยนะครับนั่นนะ ขนมาได้ก็เอากลับได้นะครับผม
แว่นครับแว่น
อย่าทิ้งนะครับผมเพราะว่ามันก็
แว่นเด็กแว้นเด็กแว้น
พูดง่ายว่าพวกถุงพลาสติกก็ค่อนข้างที่จะย่อยสลายยากนะครับผม
อยู่ไหม ตักไหมตักไหม
เสียงประกอบเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงนะครับนั่นนะอย่าซีเรียสนะครับผม
ยัง
คันนี้มีขอบอยู่
ไหน เอาเลย
เดี๋ยวกูลบก่อน <laughs> มีลบ
เดี๋ยวรอ
แว่นครับผมแว่นรอบดึก วางคันนี้ก่อนมึงรอวัดคันนี้เลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ดูปลายด้วย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ก็ลุ้นกันยาวๆครับผม ก็ช่วงดึกนะครับปลามันจะกินกุ้งนะครับผม หมายป่าดูนะครับผมซอย2ครับผม
มาคือปลานิล ว่าแล้วฝูงตะเพียนเข่าไอ้เหี้ยกินโป่ง
สายขาวครับสายขาว
สายขาวเข่าแล้ว เดี๋ยว
สายสวยอยู่ครับ
มันไล่กวดลำจนพุงเองเป่งเลย
เอามาลุ้นกันครับ เป็น นินสายแว้นหรือ ปลาวัยรุ่น หรือจะเป็นสายขาว โอ้สายสวยครับสายสวยสายขาวไหม ปลานิน
โอ้โห
โอ้สายสวยครับสายสวย
ไอ้เกียกโลเนี่ย ไหนดิสักช็อตดิ ไซส์กำลังงามครับผม ประมาณสัก
5 ขีดได้อยู่
3 ตัวโล
3 ตัวโลได้อยู่
3ตัวเกินโลอยู่
4 ขีด5 ขีดนะเนาะ
8,000อยู่ดูถ่ายอยู่ ปั้นเหยื่อไม่ทัน
<laughs>
Okay.
สวยใสสวย เดี๋ยวพาพักยกปันเหยื่อใหม่ก่อนครับ กินจัดอยู่ <coughs> หัวตอน
อีกแป๊บนึง
อาจารย์หมักเองครับ
ปั้น
เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาลงแพนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากนะกดติดตามด้วยนะครับผม จะเป็นแพที่ไหนแพอะไรนะครับเดี๋ยวก็ยังไงก็ติดตามลุ้นกันครับผม
นี่ก็ ออกงาน ประมาณ กี่ชั่วโมงวะเนี่ย โอเคอยู่เนาะ
แต่6 โมงเย็น
อืม
6 โมงเย็นถึง
ก็สวัสดียามเช้าครับผม ก็ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้วครับ6 โมงกว่าๆตอนนี้ก็เริ่มเก็บของแล้วครับเนี่ย ก็เมื่อคืนก็
โอ้ยครับ
<laughs> ตายครับตะเพียน
ลูกพกลูกพก
<laughs> รู้ติดเนี่ยเมื่อไหร่ครับนี่ตายแล้วนี่ <laughs> แทบไม่ดิ้นแล้ว ก็เดี๋ยวพาไปดูผลงานเมื่อคืนครับผม จากช่วงดึกมาก็ ตีทิ้งไว้แล้วก็นอนเลยครับทีนี้ มีช่วงดึกๆมีตะเพียนเข้าครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานเนาะ เช้าๆตอนนี้ก็เริ่มเก็บของแล้วครับนี่ นายกยกปลาได้กระชังให้ดีดิ
นี่ยกขึ้นมาเลยแหละ
นี่ ก็เป็นผลงาน ตั้งแต่ช่วง6 โมงเย็นเนาะ เป็นผลงานของไอ้ หัวตาลครับผมเป็นเหยื่อหัวตาล ก็ ถือว่าพอได้แต้มอยู่ครับผม กินห่างๆแต่ก็กินเรื่อยๆครับ ก็มีทั้งกินหัวตาลด้วยแล้วก็เกี่ยวกุ้งด้วยก็ ช่วงดึกๆครับก็จะกินกุ้ง ส่วนหัวค่ำก็จะกินหัวตาลครับผมไซส์สวยอยู่ บรรยากาศยามเช้าเนาะ โอ้โห นู้นเรือเริ่ม ลงเก็บตะข่ายเริ่มเก็บตั้งแต่ช่วงตี 3 ตี 4เนาะเห็น
ทิ้งเลย
เก็บตะข่าย ฮะ
ทิ้งแล้ว
ตีทิ้งให้หมดโหลด
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นู้นแบบนานาข้างๆเขาก็เก็บของหมดแล้วครับ
ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
บรรยากาศแบบนี้ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์ไม่เจอนะครับ ต้องมาวันธรรมดาเนาะ วันเสาร์อาทิตย์ สวัสดีครับ